โอ้เสียงบักบักบักเลยวะมันคือ
สร้างศอกสะบอ
อย่าเพิ่งจับไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน อุ้ยเห็นแกนางเสาๆนางกลุ่มๆอย่าไปดม มันเป็นอย่างอีกน้อนั่น เป็นยังลูก
คันตูด
มันเป็นฉีกากบ่
โอ้ยเซ็งแต่เยี่ยม
เป็นอีหยัง
ตอนตะเยี่ยมจะจีบไม่โดนแหละแล้วมันลำบากไหม
บ่ลำบากเลย
เหรอ
ขอให้เฮาเป็นคนดี
เหรอ
มีศีลธรรม
เหรอ ทำไมผมช่วงนี้จีบน้องฝนลำบากมากเลยสงสัยมากเลย
จี บลำบากวะติ
ลำบากดีทำไมรุ่นตะเยี่ยมไม่ลำบากแต่ทำไมรุ่นผมเนี้ยลำบากมากเลย
โอ้ตีหัวถิ่มอันให้หน้าสำเร็จละ
อะไรก็ไม่รู้ก้างขวางโลกตลอดเลยไม่รู้จริงๆนะจมตรงนี้หงุดหงิดคุณ
น้องเขาเรียนอยู่
ก็เข้าใจแล้วเรียนอยู่แหม
น้องเขาเรียนอนาคตเขายังไกล
อ้าว
ของเรามันอายุเยอะแล้วอนาคตมันสั้นไม่รู้จะตายวันไหนหรือวันไหน
แช่งตัวเองไม่รู้เนาะ
ไม่
เอาเหรอ
ของพ่อเนี่ยมันอายุยืน
อ๋อโอ้โห
แล้วมึงกุ้มอะไรเนี่ยกุ้มอะไร
ไม่รู้
ฮะ
กูไม่มีเหตุผลมันแบบ
กุ้มบ่เหตุผล
หลายๆเรื่องไปเรื่อยมันลามปามไปเรื่อยตอนนี้
โอ้ย กูว่าแล้ว
ว่าอย่างอีก
มัน
โอ้ย
โอ้ยเพิ่มเอ้ย กูขึ้นหนักใจนะมึงเดี๋ยวว่าอย่างนั้นมา
หนักใจคือกัน
ตามพอมาลูกมาเดี๋ยวพอกับผ้าไป นะตามพอมา
ไป
มื้อนี้พอกับผ้า
โอ้ย
กินของแปลกๆแน่จังหน่อยเด้
อะไรแปลกอีก
มาเดี๋ยวพอไปข้างในมาตามพอมาลูกมา
กระตามอยู่นี่ไง
มาบักลามา เป็นยังไง นี่ของแปลกมาแล้ว
แม่นบ่นี่บ่
ใช่
เนี่ย
บ่แม่น
นั่งกินหัวหอมเล่นนะ
ไปนั่งกินหัวหอมยังไงแล้วนี่
อ๋อ
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
โอ้ยตายแล้ว
มื้อนี้มีแปลกๆพอกับผ้ากินแปลกๆแหวกแนว กว่าคนอื่น เขามีแต่ใส่ ข้าวค่ำ
ข้าวค่ำ
กับปลาหมึก เดี๋ยวพอผ้าใส่เนื้อ อันนี้ก็ใส่เนื้อ
ไหนอะเนื้อ
ตับผ้าขี้ริ้ว ผ้าเศษนะเขาเอิ้นผ้าเศษพันตับบอกง่ายๆก้อนกับพัน มาเฮิม พอกับผ้ากินอันนี้จะกักนะ
โอ้ย
แก่ข้าวลูก โอ้ยพอขาดบ่ได้คือเกี่ยวพอเนี่ยลูกเอ้ย
เดี๋ยวลืมตัว
โอ้ยแม่นโอ้ยโอ้ย
ที่อื่น
โอ้ยลืม ฮะลืมตัว ลืมตัว
ลืมตัว
ลืมตัวโอ้ยโอ้ยโทษครับโทษที่เด้อครับเปิดตั้งโดนบ่แนะนำช่องสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ครับมื้อนี้สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวมื้อนี้มากับลูกเขยปล่อย โอ้ยรีบเนี่ยครับเพราะว่าเห็นบักลอยทิ้ง เลยมันฟ้าวแล้วครับเนาะ
มีลืมด้วยนะ
มื้อนี้พาลูกเขยปล่อยมากินผ้าขี้ริ้วพันตับเนาะครับเนาะเห็นแกนางเสาๆนางกลุ่มๆอย่าไปดม เดี๋ยว
<laughs> เหม็นอันนี้เหม็นจริง
โอ้ยมัน มาอั่วอะไรมันหอมนะมาอั่วเนี่ยเนาะ
<laughs> อันนี้เหม็นจริงใครรู้
โอ้ย อุ้ยหมอนี่มันเต็มบ่วะ
ใครจะไปรู้แล้วมันจะเหม็นขนาดนี้
โอ้ย มาอยู่กับคนเฮิมๆเถอะเนาะบัน
พอตอนแรกผมคิดว่าผมจับขี้ไปแล้วมันหือเลยเมื่อกี้มันเข้าแล้ว
เพี้ยมันว่ามันฉี่มันเพี้ย
เพี้ยเหรอ
เออพ่อเอาเพี้ยใส่ด้วย
เอาเพี้ยใส่ด้วย
เออเพี้ย
โอ้เลยไป
มาขี่ยังตัวนี้
แล้วจะไปใส่หาที่เตะกันถามจริง
มันขมไงเพี้ยเนี่ยมันขม
อ๋อมันขม
มันทำให้มีรสชาติ
รสชาติทำไมไม่เอาเพี้ยมาใส่นี่แทนน่ะ
เออมันรสชาติแซ่บ เพี้ยพ่อก็ใส่นี่แล้วพ่อมาลาดตรงนี้น้ำเข้าใจบ่
อ๋อ
เบ้าดูอะไร
อืม
นี่เห็นบ่นี่พ่อซื้อมาฝากนี่
โอ้ thank you โอ้รู้ใจ
หัวบ่ทุกมือนี่มันแพง
น้ำมันใช่ไหม
นี่ละเรื่องน้ำมันพุ่นละแพงทุกอย่างเลยเราโลด
โอ้ย
ขวดจะกินกินลอยทิ้งเอา
ไปอย่าจมลิ้นหลด
นี่
แล้วแก้วแล้วแก้วเล็กๆไม่มี
โอ้เสียงบักบักบักเลยวะมันคือ
นี่ดิ
เอาลูก
อ๋อโอเคครับ
เอาลูกเอาก่อนโอ้ยขวดนี่ลูกลูกเอาก่อนกินไปเรื่อยๆกินยอมๆนะลูก
กลิ่น
มันแก่ข้าวมัน
แก่ข้าว
โอ้ย
ไม่ใช่จากไอ้กลิ่นตรงเนี้ยตรงนี้คือแบบกลิ่นตรงนั้นคือลืมไปเลยอ่ะ
เออมันลืมเห็นบ่มันลืมเสียพอเลยรถโอ้ย โอ้มันกินมัน โอ้อีกอึกอึก เป็นยังไง เป็นยังไงอู้มึงมันเห็นหน้าตาเนี่ยข้าก็เหม็นฉี่หรอ อย่าเพิ่งจับเว้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอุ้ย อุ้ยบักนี่คือโปมเหรอวะอุ้ยอย่าเพิ่งเลยแม่ โอ้ยเดี๋ยวอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆนิ่งๆนี่พอกินก้อนนี่เราเขาจะจำกัน โอ้ยหมอนี่ก็จะเป็นคนยังสี่วะ นี่พอกินก้อนแม่จะ
โอ้กินซาจัง
ก้อนผู้ใหญ่แม่ เอ้ยบักข้านั้นมันอยากยำเราบ่เนี่ย
ผู้ใหญ่อันนี้ผู้ใหญ่อันนี้ขอโทษนี่กำนัน
เด็กน้อย
นี่ผู้ใหญ่นี่กำนัน
โอ้ยไปเหลือฟาดหัวจากบาดเท่าไหร่วะพี่น้องเอาอย่าไปซ่าเขา
เร็วๆเข้าร้อนท้องวับวับเดี๋ยวตอนนี้
โอ้ย
โอ้ย
มันก็ตกออกมาหลายเถอะ
เออนะอย่าบ่นนะเร็วๆเข้า โอ้ ยกซาศอกสะบอ โอ้ย เอาเป็นไรล่ะ
ฮะ
อีหยังเข้าอีก
คาย
คาย
วิธีกินนะ มันเป็นเข็ดของพ่อ มาครับมา
โอ้ยไม่ได้วะ
อุ้ยหมอนี่มันเฮ็ดหยังเฮ็ดตามมึงเถอะวะ
ก็ทำอยู่ก็แบบมันคายมัน
อุ้ยมึงเหิมมึงอยู่ซื่อๆได้บ่เหิม
โอเคโอเค
อุ้ย
เอออย่าบ่นนะเอ้าเร็วๆ
มาครับมาสู่ผู้สู่คนบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานบ่ว่าแต่พ่อบ้านแม่บ้านมากินผ้าขี้ริ้วพันตับพร้อม เฮิมกับพ่อเยี่ยมเด้อครับเด้อมีเพีย
บุญเติมบุญเติมเหิมเหิมเหิม
บุญเติมครับโทษที่ครับบุญเติมครับโอ้ยมันยังหูซื้อตะของอยู่ตัวนี้ว่าแต่มันลืมเรา
เหิมที่ไหน โอ้ยศอกสะบ้อไหมฮะ
มันยังหูซื้อตะของอยู่ตัวนี้ นี่ครับนี่เห็นบ่นี่ครับนี่ครับ อันนี้แก้วเพี้ย จะเพิ่งเว้ยอุ้ย มันก็สวดลวดแถเฮิม
อื้อหือ
นี่ครับผมพ่อก็ใส่ตัวนี้น้ำครับนี่พาซิบิอะไรนะเฮิม
หืม
เขาเรียกอะไร
วาซาบิ
บาซาบิโอ้มันยังหูอยู่ตัวนี้ไหม
แนะ เอา
บางหลานยังหูซื้อแต่ของอีกอยู่เด้อ
อันนี้โลเท่าไหร่อะแนะนำไปด้วยนะ
อันนี้นะครับ
โล70 บาทไป
โอ้ยเอาไว้ก่อนมันห่อจะไปหอมหอมหอม
หอม
หอม
อืม
โอ้ยยังอีกแล้วเอากินกินเอาลูกเอากิน
<laughs> เอาไหนอีก โอ้ตายแล้ว
มาครับมามามาพี่น้องทางลาวเฮามาลองมึงเด้อมา พี่น้องทางเกาหลีทางเบเยียมทางยังเคยกินบ่ได้ครับผ้าขี้ริ้วพันตับ
ไม่ดมแล้ว
ตับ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 
อือหือ
โอ้ มาครับพี่น้อง กิน แหวกแนว ยศติงติง
หืม คือ
สุดยอดไหม
สุดยอดเลย
กินลูกกิน
ไม่แซ่บนะขม <laughs> หยอกนะ
บีมันลูกบี
อืม
สูตรนี้นะครับ มาอีกแล้วพี่น้อง สูตรซาซาบิ
วาซาบิ
บาซาบิเดี๋ยวผมก็ว่าให้พ่อหน่อยดิพ่อไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ นะครับพี่น้อง สูตรบาซาบิบาซาบิโฮย โอ้คือใส่หลายเถอะเนาะครับพี่น้องมึง บาซาบิครับพี่น้องมึงอู้บาซาบิ แล้วนี่หยดใช่ไหมลูก
เดี๋ยวหยดให้นะ
หยดให้พ่อหน่อยลูก โอ้พอลูกพอ โอ้นี่ครับ บาซาบิ บาซาบิ บาซาบิ
เจ้าเป็นหยัง เป็นหยัง
ไม่ขึ้นสมองลูก
อ๋อ
โอ้ โอ้เขาดัง
โดนตัวไหนมาเนี่ย โดนตัวไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเมา
อ๋อ
โอ้
เหรอ
แห้งอีหลีวะ
อืม
ของเขาแรงจริงๆ
เหรอ หมายถึงไอ้แก้วนี้นะ
ไม่มันขึ้นดังลูก
อือฮึ
บาซิบิมันขึ้นดัง
วาซาบิ
เนี่ย
อือฮึ
แม่งขี้มูกไหลเลยกูบัน
โอ้ยตาย
ลูก
นี่คุยกับใครวะเนี่ย
ล่องเมืองลูกเอา
โอ้ย
พ่อให้ปากกาล่องเมืองเด้อลูกเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆรอคนเดียวก่อนแป๊บนึง
ฮะ บ่กินน้ำกันนะฮะเป็นจังไดเฮาก็ต้องเป็นน้ำกันกินน้ำกันตัวพ่อก็ให้นี่บาซาบินี่บาซาบิ
ฮะ น่ะยัดเยียดอีกเห็นไหม โอ้โห ของตัวเองนิดเดียวของตัวของเราเนี่ยโอ้โห
มันก็นิดเดียวเหมือนกันล่ะลูกลูกอย่าเถียงพ่อพ่อเกิดก่อนลูก
เออเหรอ
พ่อเป็นห่วงกิน
อ่าง
อ้ำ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 ลูกกินเลยลูกกินเลยลูกกินกิน
อ่าง
โอ้
โอ้ยทำไมต้องเป็นกู
โอ้ กินลูกกิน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 อย่าพูดอย่างนั้นลูกมันพูดไม่เพราะเราต้องพูดกับ
ขอโทษครับ
โอ้ พูดไม่เพราะนะลูกนะโอ้มันขึ้นดังยังลูกอยู่อย่าอยู่เฉยลูก มันขึ้นหูดังแล้วพ่อหูอยู่ขึ้นหูดังแล้วมันขึ้นมาแล่นอยู่จุดสมอง
ไม่เหม็นขึ้นเลย
ฮะแม่นบ่เนาะน้ำตาลคือหงหน่วยเนาะ มึงยังมันทำทาคือแท้เนาะ มาครับมามามาอุ้ยนั่น ผ้าขี้ริ้วพันตับ ล่องเมืองครับ บานปล่อย ใส่แก้วลูกใส่แก้วใส่แก้ว ใส่แก้วเอ้ยเมืองครับพี่น้องมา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  มากินน้ำกันครับแม่ เอ้ยหยดจริงๆพี่น้อง
แก้ข่าว เดี๋ยวแช่ไว้ก่อน
แซ่บเลยพี่น้อง
เฮ้ย วันนี้มันเหนื่อยอย่างวะ <laughs> แล้วแม่นุชไปไหนเนี่ย
แม่นุช อาหารอย่างนี้แม่นุช บอกว่าพ่อจัดเลยพ่อ เดี๋ยวแม่ให้คืน เดี๋ยวแม่กินทีหลัง
อ๋อตอนนี้แม่ไปกินชาบูอยู่ไหม
แม่ กินชาบูไม่เป็นไร
ให้เรามานั่งรอผ้าขี้ริ้วตรงเนี้ย
มันได้กินดีแล้วนะลูกนะ มันมีเกียรตินะนี่เดี๋ยวกินผ้าซีริ้วพันตับเนี่ย เดี๋ยวเสร็จตีนเสื้อนะลูก เดี๋ยวตีนเสื้อมาเซ็ตหน้ามันแสบตานะ โอ้แสบพี่น้อง มันมีหมองบอกครับผม โอ้แสบไปดีพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับ เมืองครับ ลาสมิ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ซา อะไร
พาสมิ
วาซาบิ
บาซาบิมาครับมึง พอเยี่ยมก็กินในมึง พอเยี่ยมกับบวก2เลยกับเพีย บวก2บาซาบิ
บวก2
โอ้น้ำตาหงด้วยเลยว่ะ ถ้าตอนที่พ่อซ้อมมวยนะลูกนะ เหมือนเขาตีหูดังเลย เนื้อดังมันเปลืองแล้วน้ำตาหงหน่วย
อ๋อ เหมือนเขาตีจมูกเนี่ย
เหมือนเขาตีจมูกลูกน้ำตาหงหน่วยเลย
ทีอินวันต้องงี้เนี่ย
โอ้เนี่ยนอนเลย พี่น้อง ขี้มูกแตกเลยครับผม แซ่บอีหลีครับผ้าขี้ริ้วพันตับมันดังกรอกกรอกกรอก เพียกระแซ่บอร่อยไหมเติมแซ่บบ่ลูก โอ้คือหน้าตางสันลูก
ฮะ เผ็ด
มาสมีนี่มันแน่นอนเลยครับ มา
วาซาบิ
พอเยี่ยมเอาอันนี้จะค้ำกันลูกนะ เมื่อครับผม จะค้ำกันโอโอกันครับ แซ่บอีหลีพี่น้องเฮ็ดกินเมืองเด้อครับ สุดสนหนาดเลยเนี่ย
เนาะ โอ้ยอร่อยครับ อันนี้ผมว่าอันนี้แซ่บกว่าเยอะเลยนะ
เอาไป โอ้ แจ่วกับเผ็ดครับผม โอ้ ยังไงลูก
ชิว
ชิวๆพ่อกันหน้าแดงชิวๆลูก โดนกักทิ้งเรา โอ้ ขี้มูกไหลพี่น้องแซ่บอีหลีครับผม เฮ็ดกินเมืองนั่นครับผ้าขี้ริ้วพันตับ บ่มีหม่องบอกครับสุดสนหนาดเลยเพียขมๆกับบีใส่บีขมๆนี่ครับผม แจ่วเผ็ดๆพร้อมกับบาซิบินี่
วาซาบิ
อะไรนะเขาเรียกอะไร
วาซาบิ
บาซาบิ ครับผม ครับกับผู้ได้มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะ ว่าจาใดที่พ่อเยี่ยมบ่ดีกับบุญเติมก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงบายลูก มันเป็นนกน้อมบายเอาขึ้นหัวลูก ครับผมขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ
ให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเด้อครับ
ฮะ
ให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเด้อครับ
ลูกเป็นคนดีอยู่แล้วลูก ครับผม อย่าลืม ติดตามช่องลูกเขยพ่อเยี่ยมนะครับเนาะ
บุญเติมอร่อยที่นี่ที่อื่นครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บ ไอ้ยะ
ถูกต้องลูก โอ้น้ำตาไหลเลยลูกน้ำตาหงหน่วย